สวัสดีครับเรากลับมากลับมาพบกับคำกวนนะครับ รอบที่สองนะครับ เนี่ย เชิญพบได้เลยครับคำถามแรกนะครับ หมูอะไรปากหวานครับ หมูอะไรปากหวานนะครับ เฉลยครับ หมูยอครับ ปากหวานคำถามต่อไปนะครับ รถชอบรถชอบไฟอะไรที่สุดครับ รู้ไหมครับ ไฟแดงครับ เพราะรถเห็นไฟแดงก็จอดดูตลอดครับ แล้วรถเกลียดไฟอะไรครับ ไฟเขียวครับ เห็นไฟเขียวรีบหนีครับ เดี๋ยวไม่หนีตำรวจจับครับคำถามต่อไปนะครับ เด็กอดฟังนิทานช่วงไหนครับ ช่วงเข้าพรรษาครับ อะไรครับ งดเหล้าครับ งดเหล้านิทานเด็กเลยอดฟังด้วยครับคำถามต่อไปนะครับ
ให้กูเอาดำ
คำถามต่อไปแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเจอแล้วครับทำไมใต้ทะเลถึงมืดครับ คุณโฟโต้ครับทำไมใต้ทะเลถึงมืดครับ
มันเป็นมหาสมุทรไงครับ
ผิดครับปลาไหลไฟฟ้าสูญพันธุ์ครับไม่มีไฟไฟฟ้าใช้
ตายแล้วครับแม่คนเนี่ย เอาซะตากล้องหมดเลย
อ่ะคำถามต่อไปนะครับ
ตากล้องเนี่ยหล่อนะครับคุณหล่อแล้วก็จบปริญญาตรีครับ
อ่ารอ หลอกกับกูครับ
นะครับ
จบจบคำถามต่อไปครับ
หล่อกว่าไอ้ลานะครับเนี่ยไอ้ลานะครับ
เออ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 ครับครับ
เนี่ย
ผมชื่อปาแปงครับ
ครับ
คำถามต่อไปนะครับทำไมหมาถึงชอบต่อยกันครับทำไมครับคุณโฟโต้
อะไรครับ
ทำไมหมาถึงชอบต่อยกัน เพื่อนคุณไม่ใช่ครับ ไม่ลองถามดู
อ้าวเลยครับ ตากล้องศูนย์เลยครับ ตากล้องศูนย์แล้วครับ
ทำไมหมาถึงต่อยกันครับ
ตากล้องเนี่ยเป็นคนอีสานนะครับ
อ่าทำไมหมาถึงต่อยกันครับ
คนเว้านั่นก็เป็นคนอีสานนะครับ
กู
นานแล้วครับแม่เอ้ย
ทำไมหมาถึงต่อยกันครับ
หมาครับ
อืม
หมาหมาแม่งต่อยกันครับท่านผู้ชม
เพราะหมามีหมัดครับ หมัดเยอะเลยครับ
โอ้ยตาย คุณเอาคำถามมาจากไหน โอ้ยหนังสือครับ นึกว่าเป็นอะไรครับแค่นี้
โอ้ย